สวัสดีครับทุกคน ผมนาย Kiatisak Muangprom นักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการฝึกงานที่บริษัทเทโรดิจิทัลว่าเขาทำอะไรกันบ้าง จะเป๊ะ จะปัง จะอลังการแค่ไหน ขอทุกคนเชิญติดตามชมได้เลยครับ ก่อนอื่นเลย บริษัทเทโรดิจิทัลเขาทำอะไรกันบ้าง พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ที่นี่เป็นบริษัทที่ตั้งใจใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อขับเคลื่อนสังคมครับ คอนเซปต์ก็คือสื่อที่มีหัวใจและเทคโนโลยีที่มีจิตวิญญาณ พูดอีกอย่างก็คือเขาไม่ได้ทำแค่รายการทีวีหรือคอนเทนต์ออนไลน์เฉยๆ แต่ผลิตสื่อที่ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคน อย่างเช่นรายการถกไม่เถียงที่คอยช่วยคนมีปัญหา หรือรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้าน หรือรายการเงินทองของจริง ที่คอยช่วยแก้ปัญหาหนี้และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้เงิน และรายการคิดฟันที่ทำมาเพื่อสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ ทั้งหมดนี้ก็เอาเทคโนโลยีและ AI เข้ามาช่วยในการผลิตและเผยแพร่ด้วยครับ ส่วนตัวผมเองนะครับได้มาอยู่แผนก production ของบริษัท หน้าที่หลักๆของผมก็คือ การตัดต่อวิดีโอครับ งานหลักๆของผมก็คือการตัดต่อวิดีโอครับ โดยเฉพาะการตัดเป็นรูปแบบ short video หรือโฆษณาสินค้า โฆษณาผลิตภัณฑ์ อาทิ Thailand Postmart จอเบนเทค หรือไฮไลท์กิจกรรม Top Thai by DITP ร่วมกับกระทรวงส่งเสริมวัฒนธรรมครับ และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือคลิปการทำความรู้จักกับนวัตกรรม AI ครับ และงานรองของผมก็คืองาน production ครับ ก็จะมีถ่ายภาพ candid แขกรับเชิญ พิธีกร หรือทีมงานผู้ช่วย stage ในรายการถกไม่เถียง ผู้ช่วยตากล้อง และเซตอุปกรณ์ถ่ายทำรายการเงินทองของจริง เซตไลท์รายการเงินทองของสุขกาย และขายสินค้าของ Thailand Postmart และที่สำคัญได้ออกอีเวนต์ด้วยนะ เป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์แบรนด์ลูกค้าของบริษัท ที่ห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์จังหวัดนนทบุรี และทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังการฝึกงานของบริษัทเทโรดิจิทัล ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย